มาดูที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Crayon Pop ค่ะ เผย sub-unit ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวง Strawberry Milk นั่นเองค่ะ และแล้วก็มีการเผย sub-unit ของวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดเกรียนนะคะอย่าง Crayon Pop เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมายของหลายๆคนนะคะ นั่นก็คือสองฝาแฝดสุดแบ๊วโชอากับเวได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง sub-unit Strawberry Milk ค่ะโดยต้นสังกัด Chrome Entertainment นะคะได้เปิดเผยผ่านวันเดบิวต์ของ Strawberry Milk ไว้ได้ว่าคอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะเป็นวันที่ 15 ตุลาคม โดยจะมีเพลงรวมอยู่ในอัลบั้มทั้งหมด 4 เพลง ได้แก่เพลง Title OK Let Me Know Hello และ Feel So Good ที่สำคัญนะคะเพลง Let Me Know เนี่ยยังเป็นเพลงที่เวเคยเป็นสมาชิกวงอินดี้เป็นคนแต่งเนื้อร้องและก็เรียบเรียงเพลงอีกด้วยโดยครั้งนี้นะคะต้นสังกัดยังบอกอีกว่าท่ามกลางตารางงานที่แน่นเอียดตลอดช่วงที่ผ่านมาโชอากับเวเนี่ยก็ได้เจียดเวลานอนมาทุ่มเทกับการซ้อมร้องเพลง แล้วก็ซ้อมเต้นอย่างสม่ำเสมอ และก็ได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอไอเดียในการวางแผนคอนเซปต์เสื้อผ้ารวมไปถึงคิดท่าเต้นของเพลงโอเคเพลงเดบิวต์อีกด้วยส่วนชื่อที่เลือกใช้ว่า Strawberry Milk นั้นนะคะ มาจากทั้งคู่เนี่ยชอบดื่มนมสตรอเบอรี่มาก ทั้งทางทีมงานเนี่ยยังเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่ารักดี เลยนำมาใช้เป็นชื่อวง เรื่องราวเกี่ยวกับ sub-unit ของวงการเพลง K-POP นั้น ยังมีให้ติดตามอีกในสกู๊ปพิเศษนะคะ Extraordinary K-pop Subunits ซึ่งจะพาไปรู้จักเป็นที่มาของการแบ่งทีม sub-unit ของวงไอดอลชื่อดัง และแนะนำ sub-unit สุดฮิตให้รู้จักกันอีกด้วย ติดตามกันได้วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมนี้ช่วงข่าว 2 ทุ่มค่ะ
언니 어떡해. Sorry. 너무 배가 고파요. 다이어트! 초콜릿 please, 초콜릿 please.
ชื่อวงน่ารักเลยทีเดียวนะคะ Strawberry Milk ก็มีชื่อมาจากการที่ชอบดื่มนมสตรอเบอรี่
ใช่ Costume นี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าชนะใจเอาทั้งสาวๆหนุ่มๆเลยล่ะค่ะ ยังไงขอบคุณพี่เบลด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์มาฝากนะคะสาวกห้ามพลาดและ Inside Round Up สักครู่เดียวค่ะ